ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านนะคะวันนี้เรามารีวิวเคสร้อยไหมยกกระชับค่ะเพื่อแก้ปัญหาร่องลึกหน้าหย่อนคล้อยแล้วก็ตาที่ดูตกนะคะจะเห็นว่าหน้ายกกระชับขึ้นนะคะ เดี๋ยวเห็นไหมคะ นี่นะคะเมื่อเทียบกับ หน้าหลังจากที่เราร้อยไหมเสร็จทันทีนะคะจะเห็นว่าพอหลังจากร้อยไหมเสร็จทันทีเนี่ยหน้าคนไข้ยกกระชับขึ้นร่องแก้มที่เคยมีหน้าที่ดูหย่อนคล้อยนะคะถูกดึงยกขึ้นแล้วก็หางตาก็ดูยกขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวหมอปรับรูปให้นิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆทางบ้านดูก่อนนะคะว่าหลังจากร้อยเสร็จทันทีเดี๋ยวเราถามความรู้สึกคนไข้หน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ชอบค่ะดีคุณหมอเก่ง
ค่ะตัดสินใจนานไหมคะก่อนเข้ามาทำ
ไม่นานเลยค่ะ
ไม่นานเลยนะคะ
ไม่นานเลย
มาแล้วไม่ผิดหวังใช่ไหมคะคนไข้
ไม่ผิดหวังไม่เคยผิดหวังมาหลายครั้งแล้วค่ะไม่ใช่ ครั้งแรกแล้วก็เพื่อนๆก็แนะนำมาชอบคุณหมอนุ่นค่ะ
ทำสวยใช่ไหมคะ
เก่ง สวยสวยมาก
ทีนี้เดี๋ยวเราดูก่อนทำนิดนึงนะคะต้องขอบคุณคนไข้ที่ให้รีวิวนะคะจะเห็นว่าก่อนรักษานะคะใบหน้าคนไข้จะมีตกร่องลึกนิดนึงนะคะแล้วก็ดูหย่อนคล้อยแล้วหลักๆเลยก็คือช่วงหน้าแก้มกับตาที่ดูตกลงเยอะ ในเคสของคนไข้เนี่ยหมอทำการดึงยกบริเวณช่วงหน้าแก้มหรือที่เรียกว่า mid face นะคะแล้วก็ยกช่วงหางตาให้ขึ้นเล็กน้อยเพื่อดูเป็นธรรมชาติจะเห็นว่าบริเวณขมับของคนไข้นะคะก็ได้รับการเติมเต็ม ร่องลึกบริเวณหน้าแก้มแล้วก็ใต้ตาตื้นขึ้นคล้ายๆเราฉีดฟิลเลอร์ไปด้วยแต่เทคนิคนี้ได้จากการร้อยไหมเป็น advanced เทคนิคโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ปรับหน้าให้เข้ารูปเรียวกระชับเข้ารูปขึ้นแต่ใบหน้าจะไม่ได้เรียวแหลมหรือว่าดูแปลก คอนเซปต์ของเราก็คือปรับโครงสร้างหน้าให้ดีขึ้นยกกระชับให้หน้า firm ขึ้นโดยที่หน้ายังดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูสมวัยไม่ดูแปลกแล้วก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนจนตกใจถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ชอบเลยนะคะ
ชอบ
ให้เพื่อนๆทางบ้านดูด้านข้างนะคะตามปกติเวลาร้อยไหมเนี่ยหลายๆเคสร้อยเสร็จแล้วโหนกแก้มจะสูงแต่เทคนิคพิเศษเป็น Advanced Technique เป็นเทคนิคเฉพาะของอทิตาคลินิกนะคะจะได้กรอบหน้าที่ดูคมชัดขึ้นร่องน้ำหมากที่ตื้นขึ้นหน้าแก้มที่ตื้นขึ้นนะคะแล้วก็บริเวณหางตาใต้ตาถูกยกขึ้นแล้วก็โหนกแก้มค่ะไม่ได้ใหญ่แล้วก็ได้เนื้อไปเติมขมับด้วยนะคะแล้วก็ไม่มีรอยแผลหลังทำเห็นไหมคะว่าการดูแลร้อยไหมไม่ได้น่ากลัวเจ็บไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยนะคะ
ไม่เจ็บเลย
เห็นไหมคะว่าเราไม่ต้องพักฟื้นเลย ใครที่กลัวการร้อยไหมนะคะ เข้ามาปรึกษาอทิตาคลินิกได้ค่ะ